สวัสดีค่ะ วันนี้โชมีสินค้าจะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เลย X222 หรือโชชอบเรียกว่าว่านหน้าขาว ทำไมถึงเรียกว่าว่านหน้าขาว เพราะตัวนี้ จะช่วย ลบรอยฝ้า ฝ้าแดด ฝ้าลม ฝ้าเลือดค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องนี้ หรือ รอยตีนกา หรือหน้าอกไม่เต่งตึง ตัวนี้คุณหมอเน้นให้ออกฤทธิ์ ตั้งแต่ช่วงหน้าอกขึ้นมาค่ะ จะไม่เน้นออกฤทธิ์ช่วงล่างเลยนะคะ ตัวนี้เน้นให้ออกฤทธิ์ช่วงบนขึ้นมาโดยเฉพาะ ฉะนั้นท่านที่มีปัญหา หน้าอกหย่อนคล้อย หน้าเป็นฝ้า ผิวหน้าเหี่ยวย่น ไม่ผ่องใส X222 หรือว่าหน้าขาวตัวนี้ ช่วยท่านได้ค่ะ 1 กระปุกนะคะ เป็นแคปซูลค่ะ 1 กระปุกมี 100 เม็ดนะคะ จะเป็นแคปซูล เราทานเช้าทานเย็นเนี่ยจะเป็นแคปซูลอย่างนี้นะคะ เช้า 2 เม็ด เย็น 2 เม็ด กระปุกเดียวอะโชว์ทานไปกระปุกเดียวมันเห็นผลนะหน้าโชว์เป็นฝ้าแถวๆนี้ แล้วก็รอยเหี่ยวย่นดีขึ้นค่ะ หน้าอกก็เต่งตึง ท่านใดที่มีปัญหานะคะ ทักมาได้เลยค่ะ X222 ว่านหน้าขาวตัวเนี้ยช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ